สิ่งแรกและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ HR จะต้องมีอะคือ business savvy คุณต้องเข้าใจบริบทของธุรกิจ คุณต้องพูดภาษาธุรกิจได้ ทำไงให้ผู้บริหารเนี่ยไว้ใจ มั่นใจและ respect ถึงตรงเนี้ยเขาจะมี trust ในตัวเราค่ะ
คิดดูว่าในขณะที่เราจะไปพยายามบอกให้เขายอมรับเราเนี่ย มันต้องมีของก่อนเนาะ แล้วมันต้องมี value added ก่อน เขาถึงจะยอมรับเราไม่ว่าคุณจะเป็น HR Finance คุณต้องไม่อยู่ใน ยี list ที่เข้าไปในห้องแล้วถามว่าไอ้นี่มันมาทำไม
เราตัดสินใจว่าจะเป็น business leader นะครับเนาะทีนี้บางครั้งก็จะมีคำถามจากพี่ๆ HR ว่าเฮ้ยเราก็อยากคิดแบบนั้นน่ะแต่ผู้บริหารเราไม่ได้ trust จากผู้บริหารนะครับพี่ผู้บริหารไม่ได้มองเห็นความสำคัญของเราขนาดนั้น อันนี้ต้องคิดยังไงครับพี่
ไม่ใช่คิดต้องเป็นยังไงก่อน
ครับ
นะคะ แล้วความคิดมันจะตามมา คือมันต้องกลับมาที่เอ่อจะมีคำถามเยอะมากว่าในเอ่อโลกยุคใหม่นะคะ จะเป็นโลก Digital หรือจะเป็นเอ่อ new normal เนี่ย competency ของ HR จะต้องมีอะไรบ้างนะคะ
ครับ
แต่พี่ว่า at all time อะสิ่งแรกและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ HR จะต้องมีอะคือ business savvy คุณต้องเข้าใจบริบทของธุรกิจ คุณต้องพูดภาษาธุรกิจได้นะคะ อันนี้คือตัวหนึ่งที่ต้องมี แล้วมันจะไปสู่ competency ที่สองที่คุณจะเป็นได้คือ agility นะคะ คือการที่คุณ set priority on business needs ไม่ใช่ on HR agenda นะคะ คุณตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ diversity ในเรื่องของเอ่อ recruitment and retention เนี่ย คุณต้องตอบจากบริบทของ business requirements
ครับ
ไม่ใช่ HR process นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือก่อนที่เราจะคิดเนี่ย เราต้องตัวตนเรา เราต้องอินกับ business มันจะมีคำถามที่ลิงก์ไปสู่ trust เมื่อกี้นะคะ คือสมัยพี่เนี่ยมันจะมีบอกว่า HR จะไปนั่งอยู่ในห้อง board room ได้ยังไง
ครับพี่จิ๊บ
นะคะ ก่อนอื่นเนี่ย HR ต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณอ่านงบการเงินเป็นไหม คุณวิเคราะห์งบการเงินเป็นไหม คุณเข้าถึง strategy planning ของบริษัทไหม คุณ identify issue ที่หรือ challenge นะคะ ที่จะนำไปสู่การ executing strategy ขององค์กรได้ไหม นะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจ เค พี ไอ ของคนทั้งองค์กรไหม แล้วค่อยถามตัวเองว่าฉันไปอยู่ใน boardroom อะทำไงให้เขาฟังฉัน เพราะถ้าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้ภาษาคุณอะจะเป็นภาษา boardroom และอยากจะบอกว่า boardroom เป็นเรื่องของ business confidential ไม่ใช่ position status เพราะฉะนั้นก่อนจะไปถึงตรงนั้นก่อนจะสร้าง
ครับ
trust อะนะคะ มันจะมีสาม level นะคะ คือทำไงให้ผู้บริหารเนี่ยไว้ใจ มั่นใจ แล้ว respect ถึงตรงเนี้ยเขาจะมี trust ในตัวเราค่ะ
โอ้ชัดเจนมากครับ ขอเสียงตบมือให้พี่จี๊ดทีหนึ่งนะครับนะโอ้ผมว่าชัดเจนไม่ต้องสรุปเลยพี่เจี๊ยบล่ะครับ มีอะไรเสริมครับทำไงให้ได้ trust จากผู้บริหาร
จริงๆแล้วที่พี่จี๊ดพูดไปอะนะคะ คือสิ่งที่พี่จี๊ดสอนพี่เมื่อสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเจี๊ยบบอกว่าเจี๊ยบจะเป็น HR ที่ดีต้องรู้ operation แล้วพอตอนอยู่ retail เนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่คือด้วยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เวลาเปลี่ยนงานนะคะ จะเปลี่ยน industry คือไม่เปลี่ยนไปหาคู่แข่ง เพราะมีความรู้สึกว่ามันไปทำลายของที่ตัวเองเคยสร้างไว้นั้น
ครับ
ทุกครั้งที่เวลานั้นเนี่ยสิ่งที่พี่ทำคือต้องยอมโง่ก่อน
ครับ
ความทรมานในการยอมโง่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรามักจะก้าวไม่ข้าม พอเข้าไปถึงแล้วนั่งแล้วฟังแล้วเขาพูดอะไรกัน แล้วเราไม่รู้เรื่องเนี่ย มันเป็นภาวะที่เราอึดอัด
อืม
แล้วส่วนใหญ่พอเราอึดอัดแล้วเราจะเอาตัวเองอ่ะหนีออกไปจากตรงนั้น
ครับ
มันทำให้เราอ่ะไม่เข้าใจ ยิ่งมา telecom เนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าสองปีแรกเนี่ย ต้องยอมนั่งฟังแล้วออกไปต้องทำการบ้านอย่างเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าต้องไปเข้าใจว่า โอ้โห ขณะที่เราคุยกับ engineer นะ พูดเรื่องเสาสัญญาณ พูดเรื่อง สองจี สามจี สี่จี ห้าจี จนกระทั่งวันที่มันเป็น ห้าจี เนี่ยยังต้องไปถาม engineer ว่าแน่ใจเหรอว่าที่เข้าใจมันถูกต้อง เพราะห้าจี
ครับ
ไม่ได้แปลว่า speed ที่เร็วขึ้น แต่เป็นการ disrupt การดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่เคยทำอยู่ทั้งหมด โดยใช้เป็น
ครับ
infrastructure แล้วมีตัว on top มาแทน สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรายอมจำเป็นที่ต้องยอมเป็นคนไม่รู้ก่อน
ครับ
แล้วไปหาองค์ความรู้ในองค์กร อันที่สองคณิตศาสตร์สำหรับ HR เนี่ย ถ้าไม่ใช่ HR ที่ทำ payroll กับ compensation benefit เนี่ย ตกม้าตายตอนตัวเลขทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันบีบรัดให้เราอะมักจะไม่ข้ามผ่าน แล้วเราทนอยู่กับความทรมานอย่างนั้นไม่ได้ แต่เราต้องยอมรับอย่างว่าองค์กรเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จเลย ถ้า resource ที่สำคัญที่สุดขององค์กร แล้วก็เป็น investment ใหญ่ที่สุดขององค์กรเนี่ย ก็คือเรื่องของคน ถ้าปราศจากเรื่องนี้หลาย ๆ ครั้งเราเห็นหลาย ๆ องค์กรมีเงินซื้อเทคโนโลยีมามากมาย แต่คนในองค์กรขี่เทคโนโลยีไม่เป็น คนในองค์กรกลับต้องเป็น ต้องบอกว่าเป็นผู้รับสนองเทคโนโลยีที่มันสั่งการเนี่ย อันเนี้ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า หลายๆองค์กรมีเงิน ซื้อแพลตฟอร์ม ซื้ออะไรมาเอามากองไว้เฉยๆ แล้วเราใช้เป็นตัวหน่วยเก็บความจำเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย HR อาจจะต้องเปลี่ยนบริบทของตัวเอง ที่ที่ฟังกันอยู่เดี๋ยวกลับไปแล้วเหนื่อยหมดเลย บอกว่า ออกไปแล้วกูต้องเปลี่ยนเป็นคนอื่นนะไม่ใช่นะคะ แต่เราต้องลองคิดดูว่าในขณะที่เราจะไปพยายามบอกให้เขายอมรับเราเนี่ย มันต้องมีของก่อนเนาะ
ครับ
แล้วมันต้องมี value added ก่อน เขาถึงจะยอมรับเราไม่ว่าคุณจะเป็น HR Finance คุณต้องไม่อยู่ใน ยี list ที่เข้าไปในห้องแล้วถามว่าไอ้นี่มันมาทำไม
อืมครับคือไปในพื้นที่ไหนก็ต้องสามารถ add value กับพื้นที่นั้นได้นะครับแล้วผมชอบประโยคที่พี่เจี๊ยบบอกมาว่าคือเราต้องยอมที่จะไม่รู้ก่อนนะครับยอมที่จะไม่รู้แล้วก็พร้อมเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นงบการเงินหรือ business context ต่างๆอะไรเงี้ยครับนะพร้อมที่จะเรียนรู้
อยากแชร์ฟังว่าหลังจากที่พี่จี๊ดสอนเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่เคยบอกพี่จี๊ดเลย พอไปอยู่ retail อะค่ะ เราไปห้างอะค่ะ เราเห็นบาร์โค้ดสินค้าใช่ไหมคะ
ครับ
ที่บอกว่าราคาเท่าไหร่อะ เพราะสิ่งที่บอกว่าต้องรู้ต้องเข้าใจอะ พี่เนี่ยเป็น HR ที่อ่านบาร์โค้ดแล้วรู้ว่าอักษรแต่ละตัวมันบอกที่มาของ Product ตรงนั้นจากที่ไหนแล้วอยู่ shelf ไหนบาร์ไหน
ครับ
ราคาเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่ต้องอดทนต้องไปถามต้องยอมเปิดใจ